สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ครบ สามสิบ วัน ถูกจองจำ ไผ่ ดาวดินได้หมายเรียกพรบชุมนุมส่งถึงบ้าน สืบเนื่องจากนายจตุภัทร์บุญภัทรรักษา หรือไผ่ ดาวดิน แกนนำกลุ่มทะลุฟ้า ผู้ต้องหาคดีสาดสีแดงใส่ป้ายที่ทำการสน.ทุ่งสองห้อง เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และอื่นๆ ซึ่งขณะนี้ติดโควิดในเรือนจำ ยังไม่ได้รับการประกันตัวนั้น เมื่อวันที่ แปด กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟซบุ๊ค ของนายจตุภัทร์ได้โพสต์ภาพหมายเรียก พร้อมข้อความระบุว่า ครบ สามสิบ วันแห่งการถูกจองจำ ยังอุตส่าห์ส่งหมายมาให้ที่บ้าน ไผ่ฝากบอกว่า มีแต่หมายที่ได้กลับบ้าน ส่วนผมยังไม่ได้กลับบ้าน คิดถึงพ่อและแม่นะ ฝากหมายไว้แทนความคิดถึงแล้วกัน ณ ทัณฑสถานกลางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ อาคารสองห้องหนึ่ง แฮชแท็ก ประยุทธ์ออกไป สำหรับหมายเรียกดังกล่าว ออกโดยสน.ลุมพินี คดีระหว่างพันตำรวจตรีสิทธิศักดิ์สุดหอม ผู้กล่าวหาระบุว่า นายจตุภัทร์ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ โดยรวมกลุ่ม หรือใช้สิทธิ์เพื่อการชุมนุมใดๆ ขัดต่อกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะ โดยไม่แจ้งการชุมนุมก่อนเริ่มไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมนัดหมายให้นายจตุภัทร์ไปรายงานตัว ต่อพันตำรวจโทเทิดศักดิ์มนัสชน ร้อยตำรวจเอกสุทธวัฒน์ศรีพรวัน ในวันที่ สิบสี่ กันยายน เวลา สิบนาฬิกา ที่สน.ลุมพินี สภาผ่านร่างกฎหมายพืชกระท่อม ปลูกและใช้เสรี คุม ห้ามเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี และหญิงตั้งครรภ์ที่รัฐสภา มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยมีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานในการประชุม เพื่อพิจารณาร่างพรบพืชกระท่อม ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้ว โดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะประธานกรรมาธิการกล่าวว่า หลังจากการยกเลิกพืชกระท่อมจากยาเสพติดประเภท ห้า ประชาชนสามารถครอบครอง บริโภค และใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมได้ จึงควรส่งเสริม และให้มีการพัฒนาเป็นพืชทางเศรษฐกิจ โดยร่างพรบฉบับนี้ กำหนดมาตรการการดูแลโดยเฉพาะการนำเข้าและการส่งออกเท่านั้น ที่จะต้องขอรับใบอนุญาตก่อน ส่วนการเพาะการปลูกและการขายใบพืชกระท่อม นอกเหนือจากที่ร่างพรบฉบับนี้กำหนดไว้ให้ทำได้ นอกจากนี้กรรมาธิการยังเห็นว่าการบริโภคใบกระท่อมมากเกินควร อาจจะเกิดอันตราย โดยเฉพาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สตรีมีครรภ์ และสตรีให้นมบุตร จึงกำหนดมาตรการการกำกับดูแลการขาย การโฆษณา และการบริโภคใบกระท่อมในบางประการ เพื่อคุ้มครองสุขภาพของผู้บริโภค และกลุ่มบุคคลดังกล่าว แต่ไม่ควรกำหนดข้อบังคับที่กระทบกับวิถีชีวิตและชุมชน ส่วนการโฆษณาทำได้ แต่ห้ามโฆษณาหรือนำมาทำน้ำต้มที่ผสมกับยาเสพติด หรือสี่คูณร้อย และกรรมาธิการก็ยังมีข้อสังเกตเพิ่มเติม เพราะใบกระท่อมมีประโยชน์หลายอย่าง ที่สามารถนำมาเป็นวัตถุดิบ หรือส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์สมุนไพร ยา อาหาร และเครื่องสำอางได้ แต่ปัจจุบันก็ยังมีข้อจำกัดในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สมุนไพร ยา อาหาร และเครื่องสำอาง ทำให้ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมได้อย่างเต็มที่ ทางกรรมาธิการจึงเห็นว่า กระทรวงสาธารณสุข สมควรที่จะแก้กฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนและผู้ประกอบการ สามารถใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมได้ จากนั้นสมาชิกได้อภิปรายอย่างกว้างขวางทั้ง สี่สิบเก้า มาตรา และลงมติวาระสามผ่านร่างพรบดังกล่าว ด้วยคะแนนเสียงเอกฉันท์ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อ ศูนย์ งดออกเสียงหนึ่ง จากนั้นดำเนินการตามขั้นตอน เพื่อส่งต่อให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไป ธรรมนัสลั่น พลังประชารัฐพร้อมรับศึกเลือกตั้งท้องถิ่น เผยสนามกรุงเทพพร้อมส่งทั้ง ห้าสิบ เขต ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ กล่าวว่า ตามที่การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ได้รับทราบการเตรียมกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ว่ายืนยันมีความพร้อมสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นแน่นอน เพราะมีสมาชิกพรรคที่เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่เข้าถึงพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่อยู่แล้ว ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า เตรียมประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อกำหนดทิศทาง เตรียมรับมือการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ชัดเจนในเร็วๆนี้ เพราะยังมีข้อกฎหมายเดี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่พรรคต้องดำเนินการอย่างรอบคอบด้วย การเลือกตั้งท้องถิ่นโดยเฉพาะในส่วนอบต.ถือว่ามีความสำคัญ และเป็นกลไกสำคัญของประชาธิปไตยที่เป็นสิทธิ เป็นเสียงของประชาชนขั้นพื้นฐาน ต่อการเลือกตั้งผู้นำระดับท้องถิ่นได้โดยตรงและชัดเจน เพื่อนำมาช่วยแก้ปัญหาปากท้อง และชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านให้ดีขึ้น และอบต.ยังเป็นส่วนหนึ่งของเสียงสะท้อนสำคัญ ต่อปัญหาและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ส่งถึงรัฐบาล เพื่อช่วยแก้ปัญหาต่อไป ความพร้อมในการเลือกตั้งในส่วนสนามกรุงเทพ ทางพรรคพลังประชารัฐ เรามีตัวบุคคลที่พร้อมจะส่งลงรับสมัคร ทุกเขตทั้ง ห้าสิบ เขตอยู่แล้ว รอเพียงการสรุปแนวทางการลงรับสมัคร ซึ่งอาจจะมีทั้งในนามพรรค หรือบางพื้นที่ลงในนามอิสระตัวเอง และกลุ่มของตัวเองหรือไม่ ต้องรอการประชุมกรรมการบริหารพรรคอีกครั้งเช่นเดียวกัน กกต.นัดถก เก้า กันยา เตรียมพิจารณากำหนดวันเลือกตั้งอบต.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หนังสือจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ที่ลงนามโดย นางสาวสาวิตรีชำนาญกิจ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เรื่องการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ส่งมาถึงสำนักงานกกต.เรียบร้อย เพื่อแจ้งให้ทราบว่าที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ลงมติเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรบริหารส่วนตำบล และให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี แจ้งให้กกต.ทราบต่อไป ทั้งนี้มีรายงานว่า หลังสำนักงานกกต.ได้รับหนังสือดังกล่าว ก็ได้มีการเตรียมข้อมูล และแผนการเลือกตั้ง เพื่อเสนอให้กกต.พิจารณา ในการประชุมวันที่ เก้า กันยายน เวลา สิบสาม นาฬิกา เพื่อพิจารณากำหนดวันเลือกตั้ง และกระบวนการต่างๆตามกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ